ก็โปรแกรม OTM นะคะจริงๆแล้วสร้างขึ้นมาสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วนะคะแต่ว่าลองวิธีการตลาดสารพัดวิธีแล้วนะคะเพื่อที่จะโปรโมท ธุรกิจของตัวเองออนไลน์ สร้างยอดขายเพิ่มกำไรแล้วยังไม่สามารถทำได้สำเร็จนะคะโปรแกรม OTM เป็นโปรแกรมที่ไม่เหมือนที่ไหนบนโลกใบนี้เลยนะคะเพราะว่าเป็นโปรแกรมแบบ one on one นะคะเป็นโปรแกรมที่เราทำงานแบบ1ต่อ1กับลูกค้าแต่ละคนนะคะที่เข้ามานะคะลูกค้าแต่ละท่านเนี่ย เราก็จะมานั่งดูเลยค่ะว่าแผนธุรกิจของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนะคะสิ่งธุรกิจที่เขาต้องการจะทำคืออะไร passion ที่เขามีเนี่ยคืออะไรนะคะ ทุกๆคนเนี่ยจริงๆแล้วมี passion มีสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองหลงใหลนะคะแล้วก็มีความเชี่ยวชาญบางอย่างในไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ในชีวิต สายอาชีพที่ตัวเองเคยทำมา หรือว่าสิ่งที่ตัวเองเคยร่ำเรียนมาก็แล้วแต่นะคะแต่เหตุผลที่บางทีเราไม่รู้ว่า passion ของเราคืออะไรเนี่ยเพราะว่าเราอาจจะมัวแต่ไปทำอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ passion ของเรานะคะแล้วก็หลายๆ ครั้งเราเลยลืมที่จะไปตามหาความฝันของเรา หรือว่าลืมที่จะไปนั่งนึกนั่งคิดจริงๆอะค่ะว่าชีวิตของเราเราต้องการอะไรนะคะดังนั้นโปรแกรม OTM ไม่ใช่โปรแกรมที่เป็นเรื่องของ business coaching นะคะคือไม่ใช่เรื่องของการโค้ชให้คนที่ต้องการเป็น entrepreneur หรือว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะสร้างธุรกิจของตัวเอง สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้นะคะแต่มันเป็นโปรแกรมที่เปลี่ยนชีวิตเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าที่มาทำงานกับเรานะคะในโปรแกรมนี้เนี่ยมีทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มแรกก็คือคนที่มีธุรกิจอยู่แล้วนะคะแล้วต้องการเพิ่มกำไรเพิ่มยอดขายกับธุรกิจของตัวเองนะคะจากตัวเลข 5 หลัก 6 หลัก 7 หลัก 8 หลักอะไรเงี้ยนะคะ กลุ่มที่2นะคะคือกลุ่มคนที่อยากเริ่มธุรกิจแต่ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะอาจจะเคยไปเรียนคอร์สการตลาดการขายอะไรเงี้ยมาสารพัดแล้วนะคะแต่ยังไม่ work ยังไม่ได้รับผลลัพธ์ที่ตัวเองต้องการนะคะค้นพบว่าอาจจะไปเรียนคอร์ส 5 วัน 10 วัน แล้วสุดท้ายอ่ะก็กลับบ้านไปแล้วก็ไม่ได้ลงมือทำนะคะ อันนี้คือความพิเศษของโปรแกรมของเรา ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีนี้กลุ่มลูกค้ากลุ่มที่3นะคะคือกลุ่มคนที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะแล้วก็ต้องการที่จะวางแผนนะคะค่อยๆ สร้างธุรกิจขณะที่ตัวเองก็ยังทำงานประจำอยู่เนี่ยนะคะจะเป็นผู้บริหารหรือผู้จัดการนะคะที่ต้องการที่จะมาสร้างความฝันของตัวเอง สร้างธุรกิจของตัวเองให้มันเกิดขึ้นได้จริงนะคะโดยที่เขาก็ยังเป็นพนักงานประจำอยู่นะคะแล้วก็ค่อยๆ ก่อร่างสร้างฝันของตัวเองขึ้นมาเนี่ยค่ะเมื่อถึงวันที่ มีรายได้ที่มากพอนะคะมากกว่าเงินเดือนของเขาเขาก็จะลาออกมานะคะเพื่อที่จะมาทำต่อยอดธุรกิจของเขานะคะอันนี้คือลูกค้า 3 กลุ่มหลักๆของเรานะคะ เราเริ่มทำงานกันตั้งแต่นะคะถ้าหากว่าเป็นกลุ่มคนที่มาแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองจะทำธุรกิจอะไรดีนะคะซึ่งเราเน้นในเรื่องของ high impact business นะคะก็คือธุรกิจที่ได้ทำให้สังคมทำให้โลกใบนี้มันดียิ่งขึ้นนะคะซึ่งลูกค้าที่ทำงานกับเราเนี่ยก็จะมีลูกค้ากลุ่มที่เป็นโค้ชเป็นวิทยากรนะคะหรือว่ามีสายอาชีพที่มีความเชี่ยวชาญอะไรบางอย่างนะคะอาจจะเป็นสอนคอร์สอะไรบางอย่างนะคะอาจจะเป็นนักเขียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นนักเขียนหรือว่าอยากที่จะเป็นนักเขียนนะคะแล้วก็ อาจจะอยากสร้างบริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น coaching training ต่างๆนะคะแล้วก็อาจจะมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะอย่างคนที่ทำงานด้าน ธุรกิจหรืออาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์ ความงามนะคะธุรกิจ Network Marketing การขายประกันนะคะ Advertising Agency ต่างๆนะคะนักโฆษณานะคะ Consultant นักกลยุทธ์หรือว่าที่ปรึกษาอะไรเงี้ยนะคะอาชีพอะไรก็ได้ค่ะที่ Product ของเขาเนี่ยไม่ใช่สินค้าที่จับต้องได้ ไม่ใช่สินค้าที่เป็น physical product แต่เป็นบริการที่อยู่บนพื้นฐานของความรู้หรือความเชี่ยวชาญบางอย่างของตัวบุคคลคนนั้น หรือว่าธุรกิจนั้นๆนะคะ อันนี้คือเราจะเน้นในธุรกิจที่เป็น high end นะคะแล้วก็เป็น high ticket pricing นะคะก็คือเน้นในเรื่องของตลาดพรีเมียมนะคะแล้วก็เน้นให้ลูกค้าทุกคนที่มาทำงานกับเราเนี่ยให้เขาทำโปรแกรมระยะยาวนะคะแล้วก็เราเน้น business model ในการทำงานกับลูกค้าระยะยาวๆ คือลูกค้าของ ธุรกิจต่างๆที่มาทำงานกับเราเนี่ยนะคะเราก็พยายามให้เขาสร้าง customer loyalty นะคะแล้วก็ มีการ deliver หรือว่าให้คุณค่ากับบริการที่เขาให้ในระดับสูง จนมันไม่มีคู่แข่งนะคะเราเรียกว่ามันไม่มีคู่แข่งเพราะว่า บริการของเขามันจะเข้าไปตอบโจทย์ ช่องว่างบางอย่างในตลาดที่ไม่มีคู่แข่งนะคะซึ่งเวลาที่เป็นอย่างนั้นแล้วอะค่ะเราจะคิดราคาเท่าไหร่ก็ได้สำหรับค่าบริการนะคะ ธุรกิจประเภทนี้นะคะ ปัญหาที่เราเจอหลาย ๆ ครั้งที่เข้ามาเนี่ยเจ้าของธุรกิจมีปัญหาคือบางทีคิดราคาถูกเกินไปนะคะไม่กล้าคิดราคานะคะ คิดว่าเอ๊ะคิดราคาเท่านี้ไปแล้วแล้วแบบไอ้บริการของเราเนี่ยมันจะได้ผลไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะมีลักษณะ ปัญหาสารพัดแบบเลยนะคะที่เข้ามานะคะเราจะเริ่มต้นเลยตั้งแต่ดูว่าธุรกิจที่เขาต้องการทำ มันตอบโจทย์ตลาดไหมนะคะมันเปลี่ยนแปลงอะไรตรงไหนได้บ้างในเชิงกลยุทธ์นะคะปรับราคาได้ไหมเปลี่ยนตัวบริการได้นิดหน่อยไหมปรับเปลี่ยนโปรแกรมอะไรเงี้ยต่างๆนะคะ วางแผนการตลาดใหม่นะคะแล้วก็วาง brand positioning ใหม่ก็คือตำแหน่งทางการตลาดใหม่อะไรเงี้ยค่ะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของ strategy หรือว่ากลยุทธ์นะคะในเรื่องของการทำ business ซึ่งจะบอกว่าหลายๆ ครั้งนะคะโดย 90% ขึ้นไปเลยคนที่เริ่มทำธุรกิจเนี่ย ไม่ได้คิดในเรื่องพวกนี้เลย คือเหมือนกับมีความเชี่ยวชาญบางอย่าง แล้วก็คิดแค่ว่าฉันอยากมอบสิ่งนี้ให้โลกอะ่ะ ก็คืออยากที่จะสอนคน อยากที่จะเอาความเชี่ยวชาญของเราเนี่ยไปช่วยใครบางคนนะคะ ช่วยลูกค้า แต่เขาไม่ได้มองในเชิงกลยุทธ์อะค่ะว่าธุรกิจเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่างมากนะคะ ดังนั้นเวลาที่มาเริ่มทำงานกับเราเนี่ยเราก็จะรื้อแผนใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ดูองค์ประกอบต่างๆของ offer ที่เขามีหรือว่าธุรกิจที่เขาต้องการสร้างนะคะ แล้วก็ เหมือนเรามี จิ๊กซอว์หลาย ๆ ส่วนนะคะเอามาต่อกันเป็นภาพนะคะ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่คิดเลยว่าจะทำอะไรนะคะอย่างบางคนมาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะทำอะไร แต่พอรู้ว่าตัวเองเนี่ยมี passion ในเรื่องอะไรบ้าง มีความเชี่ยวชาญในด้านอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มาคิดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ช่วยเขาหา passion ผ่านกระบวนการ coaching นะคะ ว่าสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขารัก สิ่งที่เขาเชื่อว่ามันจะทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นน่ะอะไรคือภารกิจของเขาบนโลกใบนี้เขาเกิดมาเพื่อมาทำอะไรเขาเหมือนเรามาช่วยเขาหาเป้าหมายชีวิตนะคะ ว่าเขาเกิดมาบนโลกนี้เพื่อมาทำอะไรนะคะ ให้โลกใบนี้มันดียิ่งขึ้น แล้วเราก็จะมานั่งดูกันนะคะว่าประสบการณ์ชีวิตเขานะคะ หน้าที่การงานของเขาประสบการณ์ต่างๆ ที่ผ่านมาในชีวิตเขาเนี่ย มันน่าจะเป็นเบาะแสหรือว่าเป็นคล้ายๆหลักฐานที่แสดงว่าเขาควรที่จะไปทำอะไรทำธุรกิจอะไรนะคะ ซึ่ง เราจะเน้นมากเลยว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเรารู้นะว่าคนทุกคนมาทำธุรกิจต้องการความมั่งคั่ง ต้องการรายได้ สร้างรายได้กับตัวเองถูกไหมคะ แต่จริง ๆ แล้วอ่ะเงินอ่ะเมื่อมันถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่สามารถสร้างความสุขเพิ่มให้กับเราอีกต่อไปแล้วนะคะ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยสิ่งที่สร้างความสุขให้กับเราได้อย่างแท้จริงเนี่ยคือการพัฒนาเติบโตนะคะและอีกเรื่องหนึ่งคือการทำอะไรก็ได้ เพื่อคนอื่นที่มากไปกว่าตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นคนอื่น คือครอบครัว สังคม ประเทศชาติ โลกใบนี้อะไรเงี้ยนะคะ สิ่งที่สร้างความสุขให้กับเราได้อย่างแท้จริงเมื่อถึงจุดๆนั้นแล้วก็คือ growth and contribution นะคะเรื่องของ growth แล้วก็ contribution นะคะดังนั้นพื้นฐานของธุรกิจที่ดีอะค่ะ จะต้องเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ไม่ใช่สำหรับแค่ตัวเองสำหรับผู้ดำเนินธุรกิจนี้นะคะไม่ใช่สำหรับคนที่เป็น entrepreneur เอง แต่มันต้องตอบโจทย์อะไรบางอย่างกับผู้บริโภคกับสังคมกับลูกค้าถูกไหมคะมันถึงจะเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนได้นะคะทีนี้ในช่วง ทุกๆ ไม่กี่ปีเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจใช่ไหมคะคือพอเศรษฐกิจขึ้นมันก็ต้องมีเศรษฐกิจขาลงนะคะแล้วก็อย่างตอนนี้ที่เราประสบกันก็คือเป็นเรื่องของโควิดนะคะเกิดโรคระบาดอยู่ดีๆธุรกิจหลายๆ อันก็ต้องปิดตัวไปนะคะธุรกิจบางอย่างก็ไม่สามารถดำเนินการได้นะคะแต่ธุรกิจการพัฒนาตัวเองนะคะธุรกิจการให้ความรู้คน ธุรกิจการใช้ความเชี่ยวชาญของตัวเองเนี่ย หรือว่าธุรกิจบริการบางอย่างเนี่ยนะคะสามารถเติบโตได้อย่างมากนะคะในช่วงของโควิด เพราะอะไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนเราอะเริ่มเห็นความสำคัญของการปรับเปลี่ยน mindset ของตัวเองนะคะแล้วก็กลับมาให้ความสำคัญในเรื่องของความรู้หรือความเชี่ยวชาญอะไรบางอย่างนะคะพนักงานบริษัทเองก็ต้องเริ่มมาพัฒนาตัวเองแล้ว เพราะว่ามองว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าทักษะที่เรามีมันไม่เพียงพอแล้ววันหนึ่งเราอาจจะต้องถูกให้ออกจากบริษัทอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นธุรกิจการพัฒนาตัวเองเนี่ยหรือว่าธุรกิจเชิงความรู้เหล่านี้นะคะในปี 2025 ซึ่งคืออีก 5 ปีต่อจากนี้ค่ะเขาทำนายไว้แล้วว่ามันจะไปที่ยอดขาย 3.25 พันล้านดอลลาร์นะคะทั่วโลก ซึ่งเป็นตลาดที่มหาศาลมากนะคะ แล้วก็จากการที่ทำธุรกิจอยู่ตรงนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นธุรกิจที่เติบโตแบบก้าวกระโดดมากๆนะคะ เราสามารถที่จะคูณ 10 คูณ100ยอดขายหรือว่ากำไรของเราได้เลยนะคะ ในระยะเวลาอันสั้นนะคะ ถ้าหากว่าเรารู้เราเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆจริง ๆนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าในตลาดมันมีคนที่ต้องการสิ่งนี้นะคะ มีคนต้องการอย่างยกตัวอย่าง โปรแกรมที่เราสอนอย่างเงี้ยค่ะ คือเราสอนหลายโปรแกรมเรา run ในเรื่องของ training ที่ช่วยให้โค้ชได้ไป certify ตัวเองเป็นโค้ชด้วย อย่างโปรแกรมนี้ก็เป็นที่ต้องการในตลาด เพราะว่ามีคนต้องการเป็นโค้ชเยอะแยะเลยถูกไหมคะ แล้วเราเนี่ยทำโปรแกรมระยะยาวก็คือโปรแกรม 1 ปี ซึ่งไม่มีใครทำอันนี้ก็เป็นการไป fill gap ในตลาด เพราะว่าอะไรคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังในเชิงธุรกิจของเราเนาะ คนมักจะไปเรียนโปรแกรมโค้ช certification โปรแกรมต่างๆนะคะ ก็คือไปเรียนระยะสั้นอาจจะแบบ 4 วันบ้าง 5 วันบ้าง 6 วันบ้าง 10 วันบ้าง หรือมากที่สุดเลยจริงๆ คือ 2-3 เดือนนะคะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นคืออะไร ก็คือเขาอาจจะได้ใบประกาศนียบัตรเสร็จแล้วเขาก็ไปติดที่บ้านไปติดบนผนังบ้านอะไรเงี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วสุดท้ายได้ไปเป็นโค้ชไหมก็ไม่ได้เป็นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่จบแค่นั้นเนี่ยค่ะในการที่คุณจะทำธุรกิจการโค้ชอะมันต้องไปฝึกต่อถูกไหมคะ มันไม่ใช่แค่เรียนอะมันเหมือนเรียนมหาวิทยาลัยไม่ใช่ว่าคุณเรียนมหาวิทยาลัยจบแล้วเนี่ย คุณก็ประสบความสำเร็จเลยถูกไหมมันคือแค่เรียนจบอะหลังจากนั้นมันคือประสบการณ์ที่คุณต้องไปฝึกโค้ชนะคะ ตรงนี้เราก็เห็นว่ามันเป็นช่องว่างในตลาด มันเป็นปัญหาในตลาดนะคะ เราก็เลยเห็นว่า gap ตรงนี้มันต้องมีคนเข้าไปเติมนะคะ เราก็เลยทำโปรแกรม 1 ปีนะคะ โปรแกรม 1 ปีในที่นี้เนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ นอกจากเรียนโปรแกรมได้ certificate ต่างๆ แล้วนะคะ เรายังมี mindset coach มี mentor coach ที่จะช่วยเขาอะพาเขาไปจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ จากจุดที่โค้ชไม่เป็นเพิ่ง มาถึงโค้ชไม่เป็นเลย หรือเป็นจุดที่เขาเรียนโค้ชมาแล้ว แต่เขายังไม่สามารถที่จะโค้ชได้แบบโค้ชมืออาชีพจริงๆนะคะ เราใช้ mindset coach แล้วก็ mentor coach เนี่ยแล้วก็โปรแกรมของเราอะค่ะในการให้เขาไปฝึกโค้ชนะคะให้ feedback เขานะคะว่าตรงไหนเขายังทำแล้วมันไม่โอเคบ้างตรงไหนสามารถพัฒนาได้บ้างนะคะ ผ่านกระบวนการตรงนี้ค่ะตลอด 1 ปีเต็ม เขาสามารถพัฒนาจากจุดที่โค้ชไม่เป็นไปจนถึงจุดที่เป็น professional coach หรือว่าโค้ชที่สามารถสร้างผลลัพธ์ให้กับลูกค้าได้จริง ๆ ซึ่งในโปรแกรม OTM เนี่ยก็เป็นโปรแกรม business coaching นะคะที่สอนทั้งเรื่องของ branding การตลาดการขายต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมีโค้ชที่อาจจะฝึกโค้ชมาแล้วเป็นโค้ชมืออาชีพอยู่แล้ว หรือว่าโค้ชได้ดีอยู่แล้วเนี่ยค่ะก็จะมาเรียนโปรแกรม OTM เพื่อที่จะสร้างแบรนด์ของตัวเอง สร้างธุรกิจการโค้ชของตัวเอง และสามารถสร้างรายได้เพิ่มจาก 5 หลัก 6 หลัก 7 หลัก 8 หลักขึ้นไปอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของการที่เรามองว่าในตลาดมันมี gap อะไร ซึ่งลูกค้าทุกคนที่มาทำงานกับเรานะคะในโปรแกรม OTM เราจะช่วยลูกค้าในการคิดว่า gap ในตลาดเนี่ยมันคืออะไรนะคะในการที่เขาจะเข้าไปเติมช่องว่างในตลาดเนี่ยมันคือตรงไหนที่ คนยังมีความต้องการอะไรบางอย่างที่จะแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วมันไม่มีใครเข้าไปแก้ให้เขานะคะหรือมันอาจจะมีคนแก้แล้วแต่แก้ด้วยคุณภาพที่ไม่มากพอค่ะคือคุณภาพไม่โอเค คุณภาพไม่ดีมากพอนะคะอย่างเช่นคอร์สต่างๆ ที่มีเปิดสอนกันอยู่เยอะแยะมากมาย แต่คุณภาพไม่มีอย่างเงี้ยค่ะก็มีเยอะแยะมากมายนะคะบางคนไปหมดเงินแบบ500,000ล้านหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมานั่งที่บ้านแล้วก็งงว่าตัวเองไปเรียนอะไรมาเหมือนแบบไม่มีความรู้ที่จับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเราจะเจอลูกค้ามาเล่าให้เราฟังเยอะแยะมากมายเลย ซึ่ง ตรงนี้มันเป็น gap ในตลาดมันเป็นความเจ็บปวดของคนที่ต้องการสร้างธุรกิจนะคะ คือแบบอุตส่าห์ลงทุนไปเรียนไปอะไรแล้วเนี่ยแล้วสุดท้ายมันไม่เกิดผลลัพธ์อะไรเลยนะคะไม่มีอะไรที่สามารถไปจับต้องได้หรือก็นำไปใช้ได้จริงนะคะเหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีความเจ็บปวดจากในอดีต แล้วก็มีความต้องการที่จะสร้างธุรกิจที่ตัวเองรักจริงๆอ่ะแต่ไม่สามารถทำได้นะคะเพราะว่า 1เขาไม่เข้าใจเรื่อง branding 2เขาไม่เข้าใจเรื่องเซลล์เรื่องการตั้งราคา 3เขาไม่เข้าใจเรื่องของการตลาดนะคะแล้วก็เรื่องของการ packaging product offer ของเขานะคะตรงนี้เราก็จะมามองในเชิงของกลยุทธ์นะคะว่าลูกค้าแต่ละคนต้องการอะไร มันเลยเป็นการทำงานแบบ one on one นะคะ customize สำหรับลูกค้าแต่ละคนเลยนะคะแล้วก็โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่unique มากนะคะไม่มีที่ไหนเลยนะคะแล้วก็เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ ซึ่งเราเองก็เคยเป็นคนแบบนั้นมาก่อน เราก็เคยเหมือนลูกค้าเรามาก่อน ซึ่งแบบโหไปลงเรียนคอร์สสารพัดเลยนะคะตั้งแต่คอร์ส branding คอร์สนู่นนี่นั่น แล้วจริงๆ เราเองเนี่ย เดิมทีแล้วก็ทำบริษัท Fortune 500 มานะคะ บริษัท top ของโลกเลยนะคะ แล้วก็ทำในเรื่องของ branding และการตลาดนะคะ แต่เมื่อครั้งที่เรามาทำธุรกิจของตัวเองมันเป็นคนละเรื่องกันเลยกับการทำแบรนด์ให้กับบริษัทนะคะ ความรู้หลาย ๆ อย่างสามารถมา apply ได้ แต่มีหลายอย่างมากที่แตกต่างกันนะคะ เมื่อคุณ เปลี่ยนจาก แค่ตำแหน่งการตลาดหรือว่า brand manager นะคะ หรือว่านักกลยุทธ์เนี่ยมาเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวคุณเองนะคะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงของ mindset วิธีการคิดทุกอย่างเลยนะคะ คือคุณจะมี mindset หรือกรอบความคิดเหมือน marketing คนที่ทำ marketing คนที่ทำเซลล์ ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว นะคะ คุณต้องมี mindset แบบเจ้าของธุรกิจแบบ CEO นะคะ หรือหลาย ๆ คนเป็นสมมุติเป็น HR มาอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเรามีเป็นลูกค้าที่เป็น HR แล้วก็ต้องการออกมาสร้างธุรกิจของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นลูกต้องการสร้างธุรกิจในเรื่องของอบรมสัมมนา หรือว่า coaching อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขาต้องเปลี่ยนแปลงค่ะจากกรอบความคิดที่เขาเคยเป็น HR manager เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเจ้าของธุรกิจ ซึ่งมันคือคนละเรื่องกันเลยถูกไหมคะ ตรงนี้ค่ะเราช่วยให้ คนที่มาทำงานกับเราเนี่ยเปลี่ยน mindset และสามารถ shift mindset มามี mindset แบบเจ้าของธุรกิจหรือว่า mindset แบบ CEO ได้นะคะเราย้ำเสมอว่ามันไม่ใช่วันที่คุณไปเป็น CEO แล้ว คุณถึงจะ มีกรอบความคิดแบบ CEO นะคะแต่ว่าคุณจะต้องมีกรอบความคิดแบบ CEO แล้วคุณถึงจะเตรียมพร้อมเพื่อไปเป็น CEO หรือว่าเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะคะ ตรงนี้มันคือเราต้องมี mindset ต้องมีกรอบความคิดแบบนั้นก่อน เราถึงจะสามารถไปเป็นคนคนนั้นได้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ หลาย ๆ คนนะคะมี passion มีความเชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องการทำอะไรนะคะ แต่พอมาถึงเรื่องของธุรกิจ คือเขาไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนความเชี่ยวชาญนั้นๆเนี่ยนะคะให้มาเป็นธุรกิจได้ยังไงนะคะ เพราะว่าอาจจะด้วย background เนี่ยไม่ได้มาเชิงธุรกิจ ไม่ได้ทำธุรกิจมาก่อนถูกไหมคะ คือเขาแค่หลงใหลแล้วก็มีความเชี่ยวชาญกับทักษะบางอย่างที่เขามีนะคะ แล้วเขาก็แค่ต้องการทำงานกับลูกค้า แล้วเขาก็ต้องการช่วยคนนะคะ คนที่มีปัญหาในเรื่องที่เขาต้องการที่จะให้บริการนะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพต่างๆ นักบัญชี ดีไซเนอร์นะคะ คนทำการตลาดนะคะ หรือว่านักโฆษณานะคะ โค้ชวิทยากร นักเขียนนะคะ สารพัดอาชีพเลยค่ะที่ใช้ความเชี่ยวชาญเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าที่ขาดไปคือเรื่องของการทำธุรกิจนะคะซึ่งเขาก็อาจจะผิดหวังจากการไปเรียนคอร์สธุรกิจต่างๆมาแล้วเยอะแยะมากมายแต่ว่าค้นพบว่าทำไมมันไม่ได้ผลนะคะและนั่นคือความพิเศษของโปรแกรมของเราเพราะว่าโปรแกรมของเราเป็น one on one นะคะเป็นการทำงานทั้งการโค้ชเขาการ mentor เขาแล้วก็ consulting หรือว่าให้คำปรึกษากับเขานะคะในการที่เขาจะทำธุรกิจของเขาเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้นะคะซึ่งตรงนี้มันเป็น เชิงกลยุทธ์อะค่ะมันเป็นการให้คำปรึกษาเชิงกลยุทธ์นะคะที่เราช่วยตอบโจทย์ให้กับลูกค้าแต่ละท่านนะคะหลายๆคนเนี่ยต้องการเป็นโค้ชนะคะต้องการที่จะ สร้างธุรกิจการพัฒนาตัวเองนะคะหลายๆคนต้องการเขียนหนังสือนะคะมาแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการที่ไม่เหมือนกันนะคะมีเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันบางคนต้องการทำพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเราจะไม่บอกว่าวิธีการหนึ่งใช้กับทุกคนได้นะคะเราก็เลยต้องเป็นการ customize นะคะแล้วก็ดูว่าลูกค้าคนนั้นเนี่ยต้องการอะไรนะคะอย่างบางคนมาต้องการเขียนหนังสืออย่างเงี้ยเราก็จะช่วยโค้ชเขาว่า จะเขียนหนังสือต้องทำอะไรก่อนต้องเริ่มต้นยังไงก่อนนะคะเพราะว่าเราลองผิดลองถูกมาแล้วนะคะเรารู้แล้วว่าวิธีการที่สั้นที่สุดและง่ายที่สุดและเร็วที่สุดและประสบความสำเร็จมากที่สุดในการเขียนหนังสือออกสู่ตลาดเนี่ยต้องการทำอะไรนะคะไม่ว่าจะต้องการ launch ตลาดไทยหรือว่าตลาดโลกนะคะซึ่งลูกค้าหลายๆคนของเราเนี่ยเกินครึ่งก็เป็นลูกค้าต่างประเทศนะคะอยู่ทั่วโลกนะคะ ดังนั้นประสบการณ์ของเราเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะคะแต่เราทำงานกับผู้บริหารเจ้าของธุรกิจเนี่ยทั่วโลก CEO ทั่วโลกนะคะ ประสบการณ์ของเราเนี่ย ทำงานกับคนหลากหลายวัฒนธรรมนะคะหลากหลายประเทศแล้วก็รวมทั้งแบรนด์ไทยเองที่ต้องการที่จะพัฒนาไปเป็นแบรนด์โลกนะคะเราก็สามารถที่จะช่วยได้เพราะตรงนี้เรามีเครือข่ายทั้งหมดอยู่ในมือ